ทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนวาดไอเทมต่างๆในวันคริสต์มาสกัน สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nerdsbird นะ ช่องของเราก็จะเป็นช่องงานศิลปะและงาน ดี ไอ วาย เจ๋งๆจากวัสดุเหลือใช้สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่ฝากกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราแน่สำหรับคลิปนี้พี่จะมาสอนน้องๆวาดไอเทมต่างๆในวันคริสต์มาสกันเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลงมือวาดกันเลยภาพแรกเราจะเริ่มต้นด้วยต้นคริสต์มาสพี่จะเริ่มจากวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้จากนั้นวาดรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านล่างต่อไปแบ่งต้นคริสต์มาสเป็นส่วนๆและวาดดวงดาวด้านบนจากนั้นวาดใบของต้นคริสต์มาสแบบนี้เลยร่างภาพด้วยดินสอเสร็จแล้วพี่จะตัดเส้นด้วยปากกาชาร์ปี้สีดำแบบนี้เลยนะทุกคนต่อไปลบรอยดินสอออกด้วยยางลบพี่จะเริ่มจากระบายใบด้านบนของต้นคริสต์มาสด้วยสีเมจิกสีเขียวอ่อนนะเสร็จแล้วใช้สีเมจิกสีเขียวที่เข้มขึ้นระบายส่วนที่อยู่ด้านล่างลงมาต่อไประบายโคนต้นคริสต์มาสด้วยสีเมจิกสีน้ำตาลสุดท้ายระบายดวงดาวด้านบนด้วยสีเมจิกสีเหลืองต่อไปเรามาวาดรูปลูกกวาด candy cane กันพี่จะเริ่มจากการวาดรูปตะขอให้โค้งแบบนี้จากนั้นวาดเส้นขนานสองเส้นให้ขนานไปกับเส้นรูปตะขอแบบนี้เลยนะเสร็จแล้ววาดรูปโบแบบนี้เลยจากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาชาร์ปี้สีดำต่อไประบายสีด้วยสีเมจิกสีแดงโดยระบายสลับช่องกับสีขาวแบบนี้นะทุกคนจากนั้นพี่จะระบายส่วนที่เป็นโบด้วยสีเมจิกสีเขียวนะ ภาพต่อไปนำมาวาดรูปกระดิ่งและใบ mistletoe กัน พี่จะเริ่มจากการวาดรูปกระดิ่งด้วยการวาดรูปวงกลมก่อนนะทุกคน เสร็จแล้ววาดเส้นสองเส้นต่อลงมาจากรูปวงกลม เพื่อทำเป็นรูปกระดิ่งแบบนี้เลยนะ จากนั้นพี่จะวาดรูปลูก mistletoe เป็นรูปวงกลมสามวงไว้ที่ด้านบนของกระดิ่งแบบนี้นะ ต่อด้วยวาดใบของ mistletoe แบบนี้เลย สุดท้ายวาดกระดิ่งที่อยู่ด้านในของระฆัง ร่างภาพด้วยดินสอเสร็จแล้ว พี่จะตัดเส้นด้วยปากกาชาร์ปี้สีดำเหมือนเดิมนะทุกคน ต่อไปเราไประบายสีกัน พี่จะเริ่มจากระบายใบ mistletoe ด้วยสีเมจิกสีเขียว จากนั้นระบายผลของ mistletoe ด้วยสีเมจิกสีแดง ต่อไประบายตัวระฆังด้วยสีเมจิกสีเหลือง สำหรับขอบระฆังด้านล่างพี่จะระบายด้วยสีเมจิกสีส้มแน่ ภาพต่อไปเรามาวาดตุ๊กตา snowman กัน พี่จะเริ่มจากวาดวงกลมสองวงซ้อนกันแบบนี้แน่ จากนั้นวาดรูปทรงกระบอกเล็กๆไว้ที่ด้านบนเพื่อทำเป็นหมวก ต่อด้วยวาดรูปวงรีเพื่อทำเป็นปีกของหมวก จากนั้นวาดรูปจมูกด้วยรูปสามเหลี่ยม วาดผ้าพันคอและมือรูปกิ่งไม้อยู่ทั้งสองข้าง ต่อไปตัดเส้นด้วยปากกาชาร์ปี้สีดำ ต่อไปเราไประบายสีกัน พี่จะเริ่มจากระบายสีหมวกด้วยสีเมจิกสีดำนะ ระบายริบบิ้นบนหมวกด้วยสีเมจิกสีแดง ระบายส่วนจมูกด้วยสีเมจิกสีส้ม ระบายกิ่งไม้ด้วยสีเมจิกสีน้ำตาล พี่จะระบายผ้าพันคอด้วยสีเมจิกสีเขียวและสีแดงแบบนี้เลยนะทุกคน ภาพต่อไปเรามาวาดคุณลุงซานต้ากัน พี่จะเริ่มจากการวาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงแบบนี้นะ จากนั้นวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ เพื่อทำเป็นขอบของหมวกไว้ที่ด้านบน ต่อด้วยวาดหมวกเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะ จากนั้นวาดจมูกและหนวดของลุงซานต้าแบบนี้เลยนะทุกคน เสร็จแล้ววาดส่วนเคราของลุงซานต้า ต่อด้วยลูกตาทั้งสองข้าง ร่างด้วยดินสอเสร็จแล้ว พี่จะตัดเส้นด้วยปากกาชาร์ปี้สีดำเหมือนเดิมนะทุกคน ต่อไปเรามาระบายสีกัน พี่จะระบายหมวกของลุงซานต้าด้วยสีเมจิกสีแดงแน่ เสร็จแล้วพี่จะใช้สีเมจิกสีเทาระบายส่วนที่เป็นเงาของส่วนที่เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะ สุดท้ายพี่จะระบายแก้มของลุงซานต้าด้วยสีเมจิกสีแดงแน่ ภาพสุดท้ายเรามาวาดรูปกล่องของขวัญกัน พี่จะเริ่มจากวาดรูปกล่องสี่เหลี่ยมมาหนึ่งกล่อง ต่อด้วยวาดรูปริบบิ้นด้วยเส้นสองเส้นแบบนี้นะ จากนั้นวาดรูปโบแบบนี้เลย ต่อไปตัดเส้นด้วยปากกาชาร์ปี้สีดำเหมือนเดิม เสร็จแล้วเรามาระบายสีกัน พี่จะเริ่มจากระบายโบด้วยการใช้สีเมจิกสีแดง สุดท้ายพี่จะระบายลายของกล่องของขวัญด้วยการใช้สีเมจิกสีเขียววาดเป็นจุดๆแบบนี้นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วน้องๆ สำหรับการวาดภาพไอเทมต่างๆ สำหรับวันคริสต์มาสของเรา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะ หากน้องๆชอบคลิปนี้ พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่ด้วยนะ วันนี้พี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย